ทุกวันนี้คนคนหนึ่งกว่าจะได้บ้านหลังหนึ่งต้องทำงานเก็บเงินเป็น ยี่สิบสามสิบ ปี ทำชีวิตให้ยากขึ้นยากขึ้น จนลืมไปว่าชีวิตเกิดมาทำไม ธรรมะคืออะไรความสุขเป็นยังไง ไม่มีใครสอนเลย คนมีแต่ซื้อซื้อซื้อเพื่อให้มีความสุข เหล่านี้คือส่วนหนึ่งจากคำพูดของนายโจน จันได คนจนผู้ยิ่งใหญ่แห่งบ้านศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดเชียงใหม่ เขาเป็นผู้ริเริ่มการสร้างบ้านดินในประเทศไทยและเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจ
นี่คืออิฐดิน ที่ทำง่ายมาก ส่วนผสมหลักๆก็มีแค่สามอย่างคือดินเส้นใยแล้วก็น้ำ เส้นใยนี่ก็อาจจะเป็นแกลบก็ได้เป็นฟางละเอียดละเอียดหน่อยก็ได้ก็เอาทั้งสามอย่างเนี่ยมาผสมกัน อันนี้ก็เป็นอิฐดิน ที่ตากแดด สี่ห้า วันก็สามารถประกอบเป็นบ้านได้
มนุษย์ต้องหาเงินเป็นแสนเป็นล้านเพื่อให้มีบ้านสักหลัง ขณะที่นกหนูสามารถทำรังได้ในวันเดียว เมื่อมนุษย์ที่ได้ชื่อว่าฉลาดที่สุดในโลกแต่ทำไมเราทำในสิ่งที่โง่ที่สุด
หลายพันอยู่ในนี้ เป็นผักรวมหลายๆอย่าง ธรรมดาถ้าเราเก็บข้างนอกมันอาจจะได้ปีไม่เกินสองปี แต่ถ้าเราทำความสะอาดให้ดีแล้วมาเก็บไว้ข้างในเนี่ย ก็จะเก็บได้นานมากกว่า สามถึงสี่ ปี ที่บ้านจะปลูกแตงโม แล้วอยู่ๆก็มีคนเอาพันธุ์ผสมมาให้ปลูก พอคนปลูกพันธุ์ผสมคนก็เริ่มรู้สึกชอบ แล้วก็พันธุ์พื้นบ้านที่เคยปลูกก็หายไปหายไป แล้วเวลาผ่านมาไม่ถึงสิบปีเลย ราคาเม็ดแตงโมแพงขึ้นถึงกิโลละหมื่นสอง ยิ่งทำก็ยิ่งจนยิ่งทำก็ยิ่งมีแต่หนี้ กลายเป็นทาสบนผืนนาของตนเอง ก็เลยคิดว่าเราจำเป็นต้องเก็บเมล็ดพันธุ์
คนทำงานในเมืองวันละ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงแต่ไม่พอกิน แต่ผมทำสวนวันละ สามสิบ นาที ผมมีอาหารเลี้ยงคน เจ็ดถึงแปด คนได้สบาย ง่ายมากเลยนี่คือความง่าย คือคำพูดทิ้งท้ายของนายโจน จันได เพื่อเตือนสติหลายๆคนที่อาจหลงลืมไปว่า แท้ที่จริงชีวิตเราไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าความพอเพียง
ในยุคปัจจุบันมีแต่เสียงของในหลวงคนเดียว ที่บอกว่าให้คนกลับมาสู่การพึ่งตนเอง